ทีนี้อธิษฐานทุกวันทุกวันบอกว่าลูกไม่อยากไปดูแลคนอื่นเลย อยากดูแลสามีแล้ว เอ่อ เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเอ่ออาเวอร์ตอนนั้นที่ดูแลสามีก็เจ็ดชั่วโมง วันหนึ่งเจ็ดชั่วโมง ตอนตอนนั้นดูแลไม่ได้เลย ไปดูแลคนอื่น ทีนี้อธิษฐานทุกวันทุกวันบอกว่าลูกไม่อยากไปดูแลคนอื่นเลย อยากดูแลสามีแล้วทีนี้เอ่อพอได้สองเดือน ได้มาดูแลสามี แล้วตอนนั้นเจ็ดชั่วโมงก็อธิษฐานไปเรื่อยๆ ขอให้ได้ลูกได้แปดชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้แปดชั่วโมงค่ะ ก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เจ้าขอบคุณน้องพิกกี้นะจ๊ะที่กล้าหาญ ได้ออกมาเป็นพยานชีวิตแล้วก็กล้าหาญในการอ่านพระวจนะนะจ๊ะลูกฉะนั้นการความกล้าหาญของลูกเนี่ยพระเจ้าจดไปหมดแล้วก็สิ่งที่พระเจ้าต้องการคือให้ลูกของพระเจ้าเนี่ยกล้าหาญกล้าในทางของพระเจ้าก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะลูกแล้วก็สิ่งใดที่ลูกต้องการนะลูกเป็กกี้ก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้และมากกว่าที่ลูกทูลขออีกนะจ๊ะขอให้เรามาเข้มแข็งซึ่งกันและกันผนึกซึ่งกันและกันนะจ๊ะก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณลูกเป็กกี้มากค่ะเป็นคำพยานชีวิตที่ดีมากนี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มามี่พาวค่ะ